สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูแอล ครูแอลจะมาสอนเรื่องหลักการขับร้อง นักเรียนมาดูกันเลยค่ะว่าหลักการขับร้องมีลักษณะอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดของหลักการขับร้องกันนะคะ หนึ่ง ร้องเพลงไทยหรือเพลงสากล หรือเพลงไทยสากลที่เหมาะสมกับวัย สอง ด้นสดง่ายๆ โดยใช้ประโยคแบบถามตอบ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังสาระการเรียนรู้ของหลักการขับร้อง หลักการขับร้องแบ่งออกเป็นสามหัวข้อใหญ่ๆได้แก่ หลักการขับร้องเพลงไทย เพลงสากล และเพลงไทยสากล สอง การร้องประสานเสียง สาม การด้นสด นักเรียนมาดูหลักการขับร้องเพลงไทย เพลงสากล และเพลงไทยสากลกันก่อนนะคะ หลักการก็จะมีอยู่สองหลักการคือ หลักการและวิธีการขับร้องเพลงไทย และอีกอย่างหนึ่งคือ หลักการและวิธีการขับร้องเพลงสากล ต่อมาเรามาดูการประสานเสียง การประสานเสียงก็จะมีอยู่สองแบบคือ แบบลาวและแบบแคนนอน ส่วนการด้นสดไม่มีแตกย่อยออกมา ก็คือการด้นสดธรรมดาเฉยๆค่ะนักเรียน หลักการขับร้องเพลงไทย นักร้องคนใดที่นักเรียนชอบมากที่สุด เพราะอะไร อ่า ยกมือยกมือตอบ อ่า เพื่อนตอบว่าอะไรคะนักเรียน เพื่อนตอบว่า เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ เพราะเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์เป็นคนที่ร้องเพลงได้ไพเราะ ต่อมารักหลักการขับร้องเพลงไทย เพลงสากล และเพลงไทยสากล หนึ่ง หลักการและวิธีการขับร้องเพลงไทย เพลงไทยประกอบด้วยเพลงไทยเดิม และเพลงไทยสากล เป็นเพลงที่มีเนื้อร้องเป็นภาษาไทย มีลักษณะเป็นคำประพันธ์ประเภทต่างๆ เพลงไทยเดิมเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นตามหลักการทางดนตรีไทย เป็นบทเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย เพราะมีการขับร้องที่ใช้การเอื้อนเสียงแบบไทย เช่น เออ เอิง เอย งือ หือ เนื้อเพลงเป็นคำประพันธ์ประเภทต่างๆ ต่อมานะคะนักเรียน เพลงไทยสากล เป็นบทเพลงที่มีเนื้อร้องเป็นภาษาไทยนั่นเอง แต่จะมีการประพันธ์ทำนองแบบดนตรีสากล มีการใช้เครื่องดนตรีสากลในการบรรเลง การขับร้อง ไม่มีการเอื้อนเสียงเหมือนเพลงไทยเดิม แต่อาจมีการเอื้อนตามคำร้องของบทเพลง ต่อมาวิธีการฝึกร้องเพลงไทย หนึ่ง ฝึกอ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องตามวรรคตอนของคำประพันธ์ สอง ฝึกการฟังเพลงเพื่อให้จำเนื้อเพลง จังหวะและทำนองของเพลงได้ สาม ฝึกการอ่านตัวโน้ต การเปล่งเสียงตามจังหวะตัวโน้ตในทำนองเพลง สี่ ฝึกร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะของทำนองเพลง ต่อมาการขับร้องเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้น เพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้น คือบทเพลงที่มีจังหวะปานกลาง ไม่ช้าและไม่เร็ว เป็นบทเพลงที่ขยายเพิ่มจากอัตราจังหวะชั้นเดียว หรือลดลงจากอัตราจังหวะสามชั้น ซึ่งการขับร้องเพลงไทยจะต้องร้องให้เหมาะสมกับบทเพลง ไม่ช้าหรือเร็วเกินไป อ่านักเรียนมาดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างการบรรเลงดนตรีไทย ของโรงเรียนที่ครูเคยไปสอนมา อ่านักเรียนดู มีเครื่องดนตรีไทยเยอะแยะมากเลย มีการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยหลากหลาย เพราะจะทำให้เกิดการบรรเลงที่ไพเราะ ต่อมามาดูตัวอย่างเพลงไทยอัตราจังหวะสองชั้นที่ใช้ในการขับร้อง คุณครูได้ยกตัวอย่าง เพลงเราเสียงเทียนมาให้นักเรียนดู อ่า นี่ก็จะเป็นเพลงอัตราจังหวะสองชั้น ต่อมาการขับร้องเพลงไทยสากล การขับร้องเพลงไทยสากลจะแตกต่างกับการร้องเพลงไทยเดิม คือจะไม่ใช่เสียงเอื้อนแบบไทย เช่น เอย เอิง เออ หือ แต่อาจมีการเอื้อนเสียงเพื่อให้เกิดความไพเราะและเหมาะสมกับบทเพลงได้ นักเรียนมาดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างเพลงไทยสากลที่ใช้ในการขับร้อง ครูได้ยกตัวอย่างเพลงยามเย็น เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั่นเอง ต่อมาหลักการและวิธีการขับร้องเพลงสากล ความหมายและความหมายของเพลงสากล เพลงสากลคือเพลงที่มีวิธีการประพันธ์เพลงแบบดนตรีตะวันตก ส่วนมากมีเนื้อร้องเป็นภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ เช่น ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ซึ่งบางครั้งจะเรียกเดิมๆว่าเพลงนานาชาตินั่นเอง ต่อมาหลักการขับร้องเพลงสากล หนึ่ง ต้องศึกษาเนื้อร้องทำความเข้าใจกับเนื้อหาของบทเพลง สอง ศึกษาทำนองเพลงให้เข้าใจประเภทของเพลง อารมณ์และความรู้สึกของเพลง สาม ออกเสียงให้ถูกต้องตาม ภาษาพยัญชนะ จังหวะ และทำนองเพลง สี่ แสดงสีหน้าท่าทางและมีอารมณ์ร่วมไปกับอารมณ์ของเพลง ห้า แบ่งวรรคตอนการหายใจให้ถูกต้องตามบทเพลง หก ยืนด้วยท่าทางที่ถูกต้อง ตัวตรง หน้าตรง แต่ปล่อยตัว สบายเพื่อให้ปอด ลำคอ และระบบการหายใจทำงาน ได้สะดวก ต่อมานะคะนักเรียน การร้องเพลงประสานเสียง อ่ะเรามาดู การร้องเพลงประสานเสียงคือ การร้องเพลงที่มีแนวทำนองมากกว่าหนึ่งแนว แนว ร้องไปพร้อมกันแล้วร้องไปพร้อมกัน และแบ่งผู้ร้องออกเป็นกลุ่มอย่างน้อยสองกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มมีแนวทำนองเป็นของตนเอง ซึ่งบทเพลงที่ใช้สำหรับขับร้องประสานเสียง มีหลายประเภทด้วยกัน ตั้งแต่ระดับง่ายไปจนถึงการประสานเสียงระดับยากนั่นเอง ต่อมานะคะนักเรียน การร้องประสานเสียงแบบราวและการร้องประสานเสียงแบบแคนนอนอ่ะเรามาดูการร้องประสานเสียงแบบราวกันนะคะ คือการร้อง ประสานเสียงแบบ ร้องวน โดยร้องทำนองแนวด้วยเดียวกัน ร้องไล่ตามกันไปเป็นวรรค เมื่อร้องจบเพลงจึงเริ่มต้นร้องใหม่วนไปเรื่อยๆ ต่อมาการร้องประสานเสียงแบบแคนนอน คือการร้องประสานเสียงโดยการขับร้องเพลงเดียวกันไปพร้อมๆกัน แต่เริ่มต้น ร้องคนละเนื้อร้องและทำนองนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการร้องเพลงประสานเสียง อ่ะนักเรียนมาดูตัวอย่าง การร้องเพลงแบบแคนนอน ครูได้ยกตัวอย่างเพลงใครหนอมา คือการร้องเพลงแบบแคนนอน ต่อมาการด้นสด การด้นสดคือการร้องที่คิดขึ้นใหม่ หรือคิดขึ้นสดๆในขณะร้องโดยไม่มีการเตรียมไว้ล่วงหน้านั่นเอง ลักษณะของการด้นสดจะมีการสัมผัสระหว่างวรรคและสัมผัสท้ายบท การร้องด้นสดที่พบเห็นได้แก่ ได้บ่อยเช่น การแหล่ การร้องลำตัด การร้องเพลงอีแซว ลักษณะการร้องจะมีการนำเอาวรรคสุดท้ายของบทก่อนหน้าที่ร้องไปแล้วมาร้องซ้ำ เพื่อให้ผู้ร้องคนต่อไปสามารถคิดเนื้อร้อง ต่อไปได้ นักเรียนมาดูตัวอย่างเพลงที่ใช้ด้นสด ครูได้ยกตัวอย่างเพลงเต้นกรำลำเคียวมา เป็นเพลงที่ใช้ในขณะเกี่ยวข้าวนั่นเอง ต่อมานักเรียนมาดูผังสรุปสาระความสำคัญของหลักการขับร้องอ่ะหลักการขับร้องมี ก็จะแยกย่อยออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือหลักการขับร้องเพลงไทย เพลงสากล และเพลงไทยสากล ต่อมาการร้องเพลงประสานเสียง อ่ะอันสุดท้ายคือการด้นสด คือการร้องโดยการคิดเนื้อร้องขึ้นสดๆ มีสัมผัสระหว่างวรรคและท้ายบทอ่ะเรามาดูหลักการขับร้องเพลงไทย เพลงสากล และเพลงไทยสากลกันนะคะ คือ เราจะต้องเปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามเนื้อเพลง การหายใจเข้าออกถูกต้องตามวรรคของเพลง อารมณ์อ่ะท่องถ่ายทอดอารมณ์ที่สัมพันธ์กับบทเพลง สี่ ต้องแสดงบุคลิกท่าทางที่เหมาะสม อ่ะเรามาดูการร้องเพลงประสานเสียงมีสองแบบคือ แบบลาวคือการร้องวน และอีกแบบคือการประสานเสียงแบบแคนนอน คือการร้องพร้อมกันนั่นเอง อ่ะวันนี้ครูมีแบบทดสอบห้าข้อมาให้นักเรียนร่วมกันทำอ่ะเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเพลงไทยสากลมีลักษณะอย่างไร กอไก่ เนื้อเพลงเป็นภาษาไทย บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทย ขอไข่ เนื้อเพลงเป็นภาษาไทย บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากล คอควาย เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษ บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทย คอแงะลองงองู เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษ บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากล อ่า ครูให้เวลาห้านาทีนะคะนักเรียน อ่านโจทย์ดีๆลูก ข้อนี้ไม่ยาก อืม อ่ะ เพื่อนๆหลายคนเสร็จแล้ว งั้นครูมาพาไปทำข้อต่อไปกัน ต่อมาข้อสอง ข้อสอง เพลงในข้อใดไม่ใช่เพลงไทย กอไก่เหลาจ้อย ขอไข่เพลงลาวดำเนินทราย คอควายเพลงเขมรไซโยก งองูเพลงลมหนาว เอ๊ะ ข้อใดไม่ใช่เพลงไทยนะ เมื่อกี้ครูได้สอนไปแล้ว ครูว่านักเรียนหลายคนจำได้ อ่า ให้เวลาคิดติ๊กตอกห้านาที ติ๊กตอก ติ๊กตอก อืม อ่ะ เพื่อนเพื่อนข้อสองเสร็จแล้ว งั้นครูพาไปทำข้อสามกันเลย ข้อสาม การร้องเพลงไทยและเพลงไทยสากลมีสิ่งใดที่แตกต่างกัน กอไก่การเอื้อน ขอไข่ผู้ประพันธ์ คอควายผู้ขับร้อง งองูภาษา อ่า ข้อนี้ตอบได้ไหม ข้อนี้ไม่ยาก ให้เวลาคิดห้านาที อืม อ่ะเพื่อนๆหลายคนเสร็จแล้วงั้นครูไปทำข้อสี่กันเลย ต่อมาข้อสี่การร้องเพลงไทยควรฝึกสิ่งใดก่อนกอไก่ฝึกอ่านตัวโน้ตขอไข่ฝึกร้องเพลงคอควายฝึกอ่านเนื้อเพลงงองูฝึกการฟังระดับเสียงของตัวโน้ต อ่ะข้อนี้ ข้อนี้ตอบอะไรนะให้เวลาคิดคิดคิดออกไหมนักเรียนข้อนี้ไม่ยาก อ่ะเพื่อนๆหลายคนเสร็จแล้วงั้นครูไปข้อห้ากันเลยนะ ต่อไปข้อห้าข้อใดเป็นลักษณะของการร้องเพลงที่ถูกต้อง กอไก่ยืนตรงสีหน้าเฉยชาขณะร้องเพลงขอไข่ร้องตามความรู้สึกของตนเองคอควายแสดงอารมณ์ได้เกินจริง งองูร้องเพลงได้ตรงตามจังหวะ อ่ะข้อห้าข้อสุดท้ายแล้ว นักเรียนอ่านโจทย์ดีๆข้อนี้ไม่ยากข้อนี้ง่ายมาก อืมตอบข้ออะไรดีนะ อ่ะเพื่อนๆหลายคนเสร็จแล้วงั้นครู ไปดูเฉลยกันอ่ะไปดูเฉลยข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเพลงไทยสากลมีลักษณะอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ข้อขอไข่นั่นเอง คือเนื้อเพลงเป็นภาษาไทยบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากล ต่อมามาเฉลยข้อสอง ข้อสองเพลงในข้อใดไม่ใช่เพลงไทย คำตอบที่ถูกต้องคือเพลงลมหนาวนั่นเอง ทำไมถึงตอบเพลงลมหนาวลูกเพราะเพลงลมหนาวเป็นเพลงไทยสากลที่ไม่มีการเอื้อนเหมือนเพลงไทย ต่อมามาดูข้อสามการร้องเพลงไทยและเพลงไทยสากลมีสิ่งใดที่แตกต่างกันคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่นั่นเองคือผู้ประพันธ์ ทำไมถึงตอบข้อขอไข่ผู้ประพันธ์ลูก เพราะการเอื้อนเป็นลีลาการขับร้องเฉพาะของไทยซึ่งไม่มีในลักษณะของเพลงไทยสากลนั่นเอง ต่อมาข้อสี่การร้องเพลงไทยควรฝึกสิ่งใดก่อน อ่าคำตอบที่ถูกต้องคือ ฝึกอ่านเนื้อเพลง เพราะ การร้องเพลงไทยต้องเข้าใจในเนื้อหาของเพลงก่อนแล้วจึงฝึกฟังเสียงโน้ตอ่านโน้ตแล้วขับร้องดังนั้นสิ่งแรกที่ควรฝึกคือการอ่านเนื้อเพลง ต่อไปข้อห้าข้อใดเป็นลักษณะของการร้องเพลงที่ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องคือ คือข้ององูนั่นเองทำไมถึงตอบงองูลูกเพราะ การร้องเพลงให้ถูกต้อง และไพเราะคือการร้องเพลงให้ตรงตามจังหวะ และทำนองของเพลงนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูแอลก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ